ทีนี้เนื้อหามันจบแล้วแหละ แต่ว่า คุณน่ะควรจะไปลอง ทำโจทย์ เองนะครับ ซึ่งโจทย์มันมีเยอะแยะไปหมดเลยนี่นะ ลองไปหาเล่นดูนะครับ มีชีตแล้วเนี่ย มีไอตัวหมายถึงไฟล์ Excel แล้วเนี่ยเล่นเล่นได้ทุกข้อนั่นแหละ ทีนี้ผมเลือกข้อ 12.34 เนี่ย มาลองทำกันตลอด 4 ครั้งหลังนี้ถูกไหมครับ 12.34 นะก็คือข้อนี้นะครับ ผมเอาอันนี้มาครับ แล้วก็จริงๆผมจดไว้อีกข้อหนึ่งคือ 12.8 12.8 ก็คือข้อนี้นะครับ เนาะบอกว่า ในแม่น้ำอะไรนี่นะ Lower Colorado นี่นะ มี reservoir นะครับ reservoir ก็คือ อ่างเก็บน้ำทั้งหมด 4 อ่างเก็บน้ำอันนี้ตามรูปที่ 12.8 รูปนี้นะครับ มีอ่างเก็บน้ำอยู่ 4 อันคือไม่เชิงมันคือคำว่าอ่างเก็บน้ำมันฟังดูเหมือนเป็น มนุษย์ทำขึ้นนะ ฟังดูเหมือนเป็น man made นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ อันนี้ reservoir มันหมายถึงไอ้นี่ก็ได้นะครับ หมายถึงทะเลสาบอย่างเงี้ยเป็นแอ่งน้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ reservoir นี่มันคำเดียวคำว่า reserve อะที่แปลว่าสำรองเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ จองเอาไว้สำรองเอาไว้อย่างเงี้ย ก็ มี reservoir อยู่ 4 อัน ก็จะมี Lake Powell มี Lake Mead Lake Mojave นะครับ แล้วก็ Lake Havasu สงสัยจะเป็นภาษาอินเดียนแดงนี่แหละนะครับ ในนี้ก็จะมีความเข้มข้นของอะไรสักอย่างใน C 1 C 2 C 3 C 4 นี่นะ ลองไปอ่านโจทย์ต่อ นี่นะครับ mass balance นะสมดุลมวลนะครับ สามารถเขียน ออกมานะครับ เป็นเนี่ยเป็น ระบบสมการที่ต้องแก้พร้อมกันนะครับ simultaneous equation เนี่ยนะ เป็นระบบสมการที่ต้องแก้พร้อมกันเนี่ยนะ หน้าตาแบบนี้นะครับ โดยด้านขวามือนะครับ เวกเตอร์ด้านขวามือเนี่ยเป็น Loading of chloride to each of the four lakes คือ อันนี้มันจะเป็นค่าที่ เหมือนกับว่าในทางธรรมชาติอ่ะมันมีการ เติมคือในธรรมชาติมันมีคลอไรด์ ลงไปใน ทะเลสาบแต่ละแห่งนะครับด้วยค่าเท่านี้ นะแห่งที่1ก็มี คลอไรด์ลงไป750นะครับแหล่งที่2ลงไป300นะครับแหล่งที่3ลงไป102แหล่งที่4ลงไป30อย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น mass balance นะครับว่า จาก lake 1ไปยัง lake 2นี่นะสมการไหนนะอย่างอันนี้น่าจะเป็นต้นทางที่เข้า lake 1นะครับ ใช่ไหมมี ความเข้มข้นเท่านี้ flow เท่านี้นะครับ คูณกันเนี่ยเติมเป็นการเติมคลอไรด์ลงไปเท่านี้นะครับ พอไป lake 2นะ lake 2ก็จะมีมวลเข้านี่เขา เหมือนกับให้ แล้วแต่ว่าเราตั้งทิศทางไหนเนาะอันนี้ ที่ lake ที่1ใช่ไหมมีมวลเข้าอย่างเดียวก็จะพาเอาคลอไรด์เข้ามาอย่างเดียวนี่เป็นบวก ส่วน อันนี้น่าจะไปตั้งที่ lake ที่2ละมั้งเนี่ย ก็จะมี คลอไรด์ออกกับคลอไรด์เข้านะครับมาสมดุลกันกลายเป็นค่าค่าหนึ่งอย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่เข้าของอันนึงจะไปออกของอีกอันหนึ่งเนี่ยนะเราก็จะเห็นเลขเดียวกันแต่ไขว้ลบเป็นบวกอะไรเงี้ย อันนี้มันสามารถตั้ง สมดุลของมวลสารในระบบได้นะมันจะคล้ายๆโจทย์ข้อนี้แหละ นะโจทย์ข้อนี้อยู่ใน คลิปสอนอยู่แล้วนะครับอันนี้นะก็ไปดูซะ ซึ่งถ้าเกิด คุณฟังเมื่อกี้แบบแล้วนึกภาพอะไรไม่ออกเลยแปลว่าคุณยังไม่ได้ไปดูมานะครับ แต่เอาเป็นว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือสมดุลมวลของคลอไรด์ที่เข้าออก lake ทั้ง4เนี่ยมันเขียนได้เป็นระบบสมการตามนี้นะครับ เขาก็จะให้หา นี่แหละให้หา concentration นะก็คือให้หาความเข้มข้นของคลอไรด์ใน lake ทั้ง4 lake นะครับ ก็คือตรงไปตรงมาคือแก้ระบบสมการนี้ออกมาแล้วว่า C1 C2 C3 C4 เป็นเท่าไหร่ เขาก็จะให้ กำหนดวิธีอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ไปลองเล่นมันทุกวิธีนั่นแหละนะครับทีนี้มันเป็น4คูณ4เนี่ย ไฟล์ที่เราทำกันนะมันเป็น3คูณ3นะครับคุณก็ต้องไป หัดขยาย dimension เอาเองนะครับจากไฟล์เดิมที่มีอยู่อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีข้อ B นะจะเริ่มน่าสนใจละ ถามว่า ถ้าเราจะไปลดนะถ้าเราจะไปลด load ที่ Lake Powell นะเพื่อให้สุดท้ายเลยนะตอนไอ้ lake สุดท้าย Lake Havasu นี่นะ ให้มันเหลือแค่75เนี่ยจะทำไงนะครับ เนาะ ก็คือ นี่แหละ เราต้องไปนั่งเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนค่า flow อะไรพวกนี้นะ ดูว่า เมื่อไหร่ ถึงจะได้ ค่าความเข้มข้นใน Lake Havasu เป็น 75 ซึ่งถ้าเรามีไฟล์ที่เราเขียน สูตรเขียนอะไรเตรียมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่เหลือมันแค่ลองเปลี่ยนตัวเลขเล่นไงใช่ไหมเปลี่ยนตัวเลข input ดูว่าเอ๊ะถ้าเกิด ไอ้คลอไรด์ที่เข้าที่ Lake Powell อันแรกเลยมันเปลี่ยนไปเป็นเท่านี้อีปลายทางมันจะลดเหลือเท่าไหร่เล่นได้เลยนะครับ เล่นได้เลย เนาะ โอเค อันสุดท้ายนี่เขาให้ ทำ column sum norm อันนี้ไม่รู้ละนะแล้วก็ให้หา condition number นะครับ ให้หาว่า จะต้องใช้ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะถึงจะแก้สมการนี้ได้อะไรอย่างนี้นะอันนี้เราไม่ได้ถึงกันนะครับไอ้เรื่อง suspect digit อะไรพวกนี้นะครับ งั้นข้อ C ก็จะไม่รู้เรื่องจะทำไม่ได้นะครับ โอเคไหมเดี๋ยวลองไปหัดทำดูนะครับ แล้วก็ ไอ้ข้อ B นี่ก็คือลองแปลค่าเนี้ย แปลค่าตัว C1 ตรงนี้ครับว่า เป็นเท่าไหร่อีตัวเลขสุดท้ายถึงจะเหลือแค่ 75 นะครับ ลองไปทำดู แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราลองเอาโจทย์ อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวก็จิ้มจิ้มมานะครับ ในเนี้ย คือถ้าคุณลองไปทำแล้วมีข้อไหนติดคุณก็ส่งมาบอกก็ได้เดี๋ยวเราจะได้เอาข้อนั้นน่ะมาทำด้วยกันในห้อง แต่ถ้าคุณไม่มี input อะไรมาให้ผมเลย ผมก็มั่วๆเอาเนี่ยก็ไปเลือกเลือกจิ้มจิ้มมาสัก อย่างละข้อสองข้ออะไรอย่างนี้นะ หมายถึงแบบอันนี้มันแบ่งเป็นหมวดอยู่แล้วใช่ไหมเป็น mechanical engineer แบ่งเป็น environmental engineer อะไรเงี้ยผมอาจจะจิ้มมาสัก สามข้ออะไรนี้นะ มาลองตั้งระบบสมการให้ดูแล้วก็ ปิดบทเริ่มบทใหม่นะครับ เนาะก็ลองไปทำดูมีคำถามก็ถามมา ถ้าไม่มีผมก็ อาจจะทำโจทย์ให้ดูแค่ครั้งแค่ไอ้ครั้งวันศุกร์นี้อีกรอบเดียวแล้วก็ สัปดาห์หน้าขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ ในกลุ่มเนี่ยช่วยกันคุยด้วยนะ ว่าจะสอบกันวันไหนนะครับ ผมเสนอเป็นวันเสาร์ก่อนนะ ที่จะสอบพร้อมกันทั้ง3 section นะครับ ว่าโอเคไหมนะครับ เสาร์ที่ 15 นะครับ โอเคนะ งั้นวันนี้เอาเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีวันศุกร์